ไฟไหม้บ้านกลางดึกหวิดไหม้ทั้งหลังเจ้าที่สกัดเพลิงไว้ทัน เสนาธิการสปม.ลงพื้นที่จังหวัดตราดติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตราดไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เป็นวันที่ 2 เผยมีผู้ป่วยหายแล้วจำนวน 11 ราย ไฟไหม้บ้านกลางดึกหวิดไหม้ทั้งหลังเจ้าที่สกัดเพลิงไว้ทัน ผู้ใหญ่บ้านสงสัยอาจถูกวางเพลิง หลังพบเขม่าวควันหน้าประตูบ้าน เวลา 1:30 น.ในวันที่ 11 มกราคม 2564 องค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งได้รับแจ้งเหตุมีไฟไหม้บ้านเลขที่ 57 หมู่ 2 ตำบลท่าหาด ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด หลังรับแจ้งได้ส่งรถดับเพลิงจำนวน1คัน และขอกำลังรถดับเพลิงจากเทศบาลแสนตุ้งอีก1คัน เดินทางไปยังที่เกิดเหตุเพื่อระงับทันทีพร้อมประสานกำลังกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมสนับสนุนในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักชั้นเดียวของนายบุญมีศิลปะแพทย์ โดยไฟกำลังลุกไหม้ห้องเก็บของบริเวณหลังบ้าน จากนั้นดับเพลิงได้ลากฉีดน้ำเดินเข้าไปยังจุดที่ไฟไหม้ก่อนฉีดน้ำสกัดเพลิงโดยใช้เวลานานกว่า 20 นาที เพลิงจึงสงบลง เบื้องต้นความเสียหายมีเพียงห้องครัว แต่ยังไม่ทราบมูลค่าความเสียหายขณะที่ชาวบ้านได้ช่วยกันขนของทรัพย์สินมีค่าบางส่วนเช่นถังแก๊สและเครื่องเสียง นายสมัย จานันโทผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 กล่าวว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายบุญมีโดย 2-3 วันที่ผ่านมาไม่มีใครอยู่บ้านเนื่องจากนายบุญมีมีอาการป่วยต้องเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตราดและไม่มีใครพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าไฟไหม้ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร น่าจะมาจากการลอบวางเพลิงมากกว่า เพราะจากการตรวจสอบพบว่าประตูหน้าบ้านมีร่องรอยเขม่าวไฟเหมือนถูกวางเพลิง จากนั้นร้อยตำรวจเอกปรัชชา พิมพ์รัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานโดยยังไม่ระบุสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ และได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราดเข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในเช้าวันนี้อีกครั้ง ชุมชนรักคลองบางพระเทศบาลเมืองตราดประสานความร่วมมือสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดออกพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ในวันที่ 11 มกราคม 2564 บริเวณชุมชนรักคลองบางพระเทศบาลเมืองตราดทางชุมชนรักคลองบางพระประสานความร่วมมือไปยังสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเพื่อระดมเจ้าที่ออกดำเนินการพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้สารโซเดียมไฮโปคลอไรต์ ออกพ่นฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบชุมชนโดยเฉพาะบริเวณจุดสัมผัสต่างๆที่มีความเสี่ยงต่อการกระจายเชื้อเช่นราวกั้นแนวทางเดินในชุมชนห้องประชุมของชุมชน สำหรับการดำเนินการออกพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดบริเวณโดยรอบชุมชนรักคลองบางพระในครั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชุมชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่เดินทางเข้ามาอย่างไรก็ตามทางชุมชนได้ดำเนินการ มาตรการป้องกันปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเฉพาะการประกาศให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้านรวมทั้งขอให้ผู้ประกอบการร้านค้าปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT อย่างเคร่งครัด
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เป็นวันที่ 2 เผยมีผู้ป่วยหายแล้วจำนวน 11 รายเหลือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก 10 ราย ในวันที่ 11 มกราคม 2564 ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดครั้งที่ 11/2564 เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จังหวัดตราด โดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดในครั้งนี้เป็นการติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตราดโดยได้มีการนำเสนอสถานการณ์ในภาพรวมความก้าวหน้าผู้รับการกักตัวซึ่งปัจจุบันยังคงมีผู้รับการกักตัวเหลือเพียง 4 คนและได้มีการนำเสนอสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในวันที่ 11 มกราคม 2564 ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทำให้จังหวัดตราดมียอดรวมติดเชื้อยืนยันรวม 33 รายเท่าเดิมการประชุมครั้งนี้ยังได้มีการรายงานว่าในวันนี้ ได้มีผู้ป่วยหายจากการป่วยจากโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 ผลตรวจเป็นลบอีกจำนวน 11 รายจึงได้อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไปกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 1 เดือน ทำให้มียอดรวมผู้หายแล้วจำนวน 23 รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 10 รายการประชุมครั้งนี้ทางคณะกรรมการติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการระบาด ใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่จังหวัดตราดทั้ง 9 คณะยังได้รายงานผลการปฏิบัติงานลงพื้นที่ตรวจป้องกันปรามสถานประกอบการ ในมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งทางจังหวัดได้ขอให้คณะทำงานทั้ง 9 คณะกำชับให้ผู้ประกอบการทุกแห่งปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT อย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้ยังได้นำเสนอผลการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2563 ถึง 10 มกราคม 2564 มีการเก็บตัวอย่างไปแล้ว 1,718 ราย พบติดเชื้อ 33 ราย รอผลอีก 1 ราย ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขได้มีแผนงานดำเนินการตรวจวัดคัดกรองเชิงรุก โดยจะมีการดำเนินการจัดตั้งสวอปประจำอำเภอเพื่อดำเนินการในเชิงรุกในทุกอำเภอรวมทั้งมีการจัดทีมเชิงรุกในระดับชุมชนอีกด้วย เสนาธิการสปม.ลงพื้นที่จังหวัดตราดติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในวันที่ 11 มกราคม 2564 พลเอกสุพจน์มาลานิยมเสนาธิการทหารและเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.พร้อมคณะประกอบด้วยผู้แทนกระทรวงมหาดไทยผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางลงพื้นที่จังหวัดตราดติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยเข้าประชุมเพื่อทราบสถานการณ์ในภาพรวมที่หอประชุมตลาดสีทองศาลากลางจังหวัดตราดโดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนาวาเอกอิทธิพลเพชรงาม รน.รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดนายแพทย์บัญชาสัพพโสนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมให้ข้อมูลจากนั้นพลเอกสุพจน์มาลานิยมเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.พร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางเข้ามายังจุดจังหวัดตราดบริเวณจุดตรวจ ร่วมด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงโดยมีนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตลอดจนเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนำตรวจเยี่ยม พลเอกสุพจน์มาลานิยมเสนาธิการทหารและเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.กล่าวว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงได้มอบหมายให้ตนเดินทางมาที่พื้นที่เพื่อควบคุมและเข้มงวดจากปัญหาการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งจังหวัดตราดเป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดของพื้นที่ควบคุมและเข้มงวดทั้งนี้เพื่อรับทราบสถานการณ์ของพื้นที่ซึ่งพบว่าจังหวัดตราดมีความเข้มแข็งในการดำเนินการโดยเฉพาะจุดคัดกรองบริเวณจุดตรวจร่วมด้านท่าจอด แห่งนี้มีการดำเนินการเป็นระบบสามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการตรวจและควบคุมการเคลื่อนย้าย ข้ามจังหวัดเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ยังเป็นการ รับข้อคิดเห็นและความต้องการของจังหวัด ที่ทางสปม.สามารถให้การสนับสนุนได้อีกด้วย สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของจังหวัดตราดปัจจุบันมียอดรวมผู้ติดเชื้อยืนยันรวม 33 รายโดยไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้ว 2 วัน มีผู้ป่วยหายจากการป่วยจากโรคติดเชื้อโควิด -19 แล้วจำนวนถึง 23 รายคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจำนวนแค่ 10 รายสำหรับปัญหาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาการลักลอบเล่นการพนันนั่นเอง